สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม PUBG MOBILE วันนี้เรามากับคนชี้เป้า <laughs> เอามาชี้เป้านะครับ เพราะว่าเราปรับภาพสวยเราจะมองคนไม่ค่อยเห็น ให้เพื่อนมาคอยแบบ ชี้เป้าให้เราแล้วกัน ไม่ใช่ว่ามันยิงหมดละ ไม่เหลืออะไร อ้าว ล้มไปแล้ว คนชี้เป้าเรา ไอ้ยา ว่าวไปแล้วหนึ่งดอกอยู่ข้างบนนะครับเราบุกสายบุกสายลุย สายบุกสายบุกไปย่าย่าย่าเกือบไปยิงตัวล้มซะแล้วไหมล่ะ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ครบตี้เลยในเรา เดี๋ยวเราลงอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนบอกว่าอยู่ข้างล่าง ตามมาตามให้ตามคำเรียกร้อง ตามคำเรียกร้อง ยิงไม่โดนเลย ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนสักดอก ไม่โดนสักเม็ดอ่ะ โอ้โห นี่เราเจอ M4 M4 แล้วปีนทำพื้อ <laughs> อย่าหาทำ อย่าปีน ปีนทำไม ยังเหลืออีกคนนึง ผมกะว่าจะไม่ลากกันเนี่ย ลากเดี๋ยวเขาลงมาซ้ำผมแน่เลย อ้าว คนสุดท้ายหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ครับ บอท อ้าวแล้วคนนึงไปไหนอ่ะ โอ้ยคนนึงบอกว่า อยู่ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว <laughs> ยิงกันขนาดนี้ใครจะไปอยู่ อ้าวทำไมไม่มีปืน ผมบอกแล้วไง เป็นอย่างเงี้ย ลากแล้วเป็นอย่างเงี้ย มากันอย่างเงี้ย เอาเพื่อนยิงตรงนู้นสิครับ ตรงนี้ก็มีตัวเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไป ไอ้ยะ แม่งล่วง ลงมาที่บนหลังคา ต้องจะเล่นเราอยู่ อ้าวลงมาแล้วเหรอ ลงมาแล้วก็สวย ตอนแรกอยู่บนหลังคาดีๆไม่ชอบ <laughs> สงสัยปืนไม่พอ มันก็จะอย่างนั้นแหละท่านผู้ชม เป็นผมผมก็ลงนะ มีแต่อูซี่ ยิงลูด2ทีก็หมดแล้ว เนี่ยเขาน่าจะต้องลงมาหาปืนนะ ตีเมื่อกี้นี่แหละ ที่ผมยิงไปแล้ว อ้าวเพื่อนล่วงอย่างเงี้ย ติดอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห มันติดอะไรนักหนาวะ อยู่ตรงไหนเพื่อน อยู่ข้างบน สโคปไม่มีด้วย เวรกรรม เอา AK มาดีกว่า ปืนยิงระยะใกล้ๆ ไม่มีปืนอื่นแล้วต้องเอา AK ละ สโคปไม่มีดิ อยู่บนนั้นนั่นไง โอ้โหแล้วดูไม่มีสโคป เดี๋ยวรอมันเก็บของ โดนไหมโอ้โห ยังอุตส่าห์โดน ยิงเหมือนแค่แบบไม่ได้กะหวังอะไรเลยเนี่ยเหมือนแค่อยากยิงเฉยๆอะ โดนไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อน หมดหรือยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปซ้ำดีกว่า ยิงกันปั๊บแป๊บปั๊บแปะ เหลือ10คนแล้วดูดิ แบบนี้คนลดไวมากนะครับ เฮ้ยผมไม่มีเงิน วิ่งขึ้นไปดูก่อน เพื่อนบอกว่าตัวบ้าน2ชั้นมีนะ มีหรือเปล่าไม่รู้ดูเลยแล้วกัน ดวนมีก็ดวนไม่มีนะ เรามันชอบอย่างนี้อยู่แล้วด้วย ชอบงัดชอบวัดชอบดวล จะรอทำไมนะ เราไม่ชอบรอเลยเก็บของมัน มีสโคปให้เราบ้างไหม เฮ้ยไม่มีเลยเป็นเล่นไป เฮ้ย เสียงเงียบไปแล้ว สงบไปแล้วเหตุการณ์ ไปหาของแป๊บเดียว เหลือ6คน ผมจะเข้าทางไหนดีอะ มีการปาระเบิดเกิดขึ้น เฮ้ยข้างหลังยิง ยิงทำไม เฮ้ยง่วงแล้วเห็นไหมแบบเล็กๆยิงแล้วคุณจะเข้าวงไงเนี่ย ผมก็รอสิ มาแล้ว มาแล้วอย่างเงี้ยเนินต่ำ เฮ้ยล้มอ่ะยังเหลือเพื่อน ได้ยินเสียงมาแล้วเพื่อน เพื่อนมาแล้วเพื่อน ดักเล่น ดักเล่นเพื่อนเขา บุกเลยดีกว่าไม่รอละ <laughs> ยึกยักยอกแยกนึกว่าเขาจะเข้ามานะครับ นึกว่าจะเข้ามาชาร์จผมผมก็จะกะจะดักยิง เขาไม่เข้ามาผมก็ไปไง ผมมีโรคจิตอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้จะรอไปเพื่ออะไร วิ่งไปให้เขาเสยบ่อยแล้ว มันต้องบวกอย่างนี้สิครับเกมยิงนะ แล้ววงบีบอย่างนี้เขาอยู่ข้างในอ่ะ 3-1 อ่ะท่านผู้ชมแล้วดูดิ โอ้ยนี่ก็กูเป็นจอห์นวิกหรือไงวะ โอ้โหยโอ้โหย ไม่น่ารอดวะ แล้วปรับภาพแบบนี้ด้วยนะ มองไม่เห็นกันเลยงานนี้ แสงมันยามเย็นซะด้วยโอ้ยโอ้ยซ้ายซ้าย ซ้ายแต่ยิงไม่แม่น แต่ผมยังไม่เห็นนะ ไอ้นี่มันแบบจะยิงรถให้ระเบิดผมกลัวรถระเบิด นี่อยู่นี่อยู่นี่ ผมกลัวรถระเบิดมากเลยเมื่อกี้เนี่ยที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ย เกือบขีดแต่ดีเขาไม่แม่น มาแล้วครับ มาแล้วผมจะดวลแล้วนะ แต่จะดวลปืนแล้วขอให้เห็น ขอให้เห็นขอให้ออกมานั่นแหละดวลดวลเหลืออีกคนนึง ผลชี้เป้าไปไหนละบอกด้วย <laughs> ไม่เห็น ฮะ ข้างต้นไม้เหรอ เป็นเล่นไปท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเขาบอกเขาอยู่ข้างต้นไม้หน่อยนึงเนี่ยโอ้โห เห็นหน่อยนึงก็เอาเว้ยดวลดวลชอบดวลบอกแล้วไง ไม่ฟังด้วย
We are number one.
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนละกัน ถ้าเกิดชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ไม่โหดหรอกแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมฟินไปกับเกมที่แบบภาพมันสวยๆก็ต้องปรับสวยๆเล่นใช่ป่ะ จะดูแล้วจะได้เพลินๆหน่อย สวัสดีครับ